อ่า อันนี้ยาวเกินไปคลุมเข่าไปนะคะ ผ่าหน้าได้นะดีมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้ โอเค ถูกต้อง perfect มากค่ะ อันนี้เหนือเข่าไปนิดนึงไม่ได้นะลูก นี่ อันนี้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ยาวเกินไปไม่ได้นะคะ perfect มาก ๆ เพราะว่าอะไรดูนะ มันจะต้องไม่เหนือเข่านะคะ มันจะต้องไม่คลุมเข่า มันต้องอยู่ตรงตรงกลางของหัวเข่าอันเนี้ยดีมากเลยนะคะ อันนี้ยาวเกินไปและที่สำคัญก็คือ มันมีริ้วๆ ผ้าของกระโปรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าเวลาลุก ทุกคนทำสิคะ ดึงอย่างนี้ ไม่ได้ ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ชึ่งสวยเลยแบบเนี้ยถูกต้องค่ะ ใส่สมัครแอร์แบบไหนกรรมการชอบมาดูเลยค่ะ จริงๆ ไม่จำเป็นนะที่ต้องใส่กระโปรงนะ เป็นกางเกงก็ได้เอามาดูคนนี้ อ่า หมุนตัวสิคะถือดื้อดื้อดื้อเห็นไหมโอเค นี่ก็คือกางเกงสีดำหรือจะเป็นกางเกงสีนี้ก็ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็นเรียบนะ เป็นลายก็ได้ไม่จำเป็นต้องเรียบนะคะ เป็นแบบว่าเข้าชุดอย่างมากเลย mix and match แบบสีเดียวกันอ่ะหมุนตัวค่ะดื้อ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 แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นแบบแพงแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นขาวครีม อันเนี้ยก็สวยมากๆเหมือนกันหมุนตัวค่ะ โอเค Korean Air แต่ว่าถ้าไม่ชอบกางเกงนะ จะเป็นกระโปรง จะเป็นกระโปรงสีนี้ หรือสีนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ หรือใครชอบชุดครูฝ้ายบ้างคะชรึง รับรองทับใจแน่นอน